AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
สวัสดีครับผมพบกับรายการ AqualifeChannel นะครับวันนี้นะครับผมก็เป็นวาระพิเศษนะครับผมก็อยู่ที่คณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับผมก็หลังจากที่มีการประชุมนะครับ ประชุมใหญ่สามัญประจำปีของสมาคมการค้าปัจจัยการผลิตสัตว์น้ำไทยหรือ TABA นะครับผมโดยในวาระการประชุมก็จะมีประเด็นสำคัญก็คือการ เลือกตั้งนะครับผมนายกสมาคมการค้าปัจจัย คนถัดไปนะครับผมเพื่อดำรงตำแหน่งแทนนะครับนายกสมาคมคนเก่าที่หมดวาระและตอนนี้นะครับผมก็ได้นั่งอยู่กับท่านนายกสมาคมการค้าปัจจัยการผลิตสัตว์น้ำคนใหม่นะครับแต่หน้าเก่านะครับผม
ครับครับครับ
<laughs> พี่มานิตย์ จิตรชุ่มหรือพี่แก๊ปสวัสดีครับพี่แก๊ปครับ
ครับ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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมก็เรียกได้ว่า
ครับ
เราเขาเรียกว่าครองแชมป์ <laughs> กำลังอินเทรนด์นะบอลโลกขออนุญาตโหนกระแสนิดนึง
ครับ ครับ
ก็คือครั้งนี้ก็คือพี่แก๊ปได้รับความไว้วางใจจากสมาชิกได้รับเลือกเป็นนายกสมาคม
ครับ ครับ
ก็คือวาระในการดำรงตำแหน่งสองปี
สองปีครับ
ครับผมพูดถึงในส่วนของตัวความรู้สึกก่อนว่ารู้สึกอย่างไรครับพี่
ครับ
ในส่วน
ก็ก่อนอื่นครับต้องต้องต้องขอบคุณสมาชิกครับที่ ยังให้ความไว้วางใจนะครับส่วนตัวแล้วเป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าอันนี้เราก็ทำงาน จิตอาสาสาธารณะมาตลอด
ครับ
นะครับส่วนตัวแล้วรู้สึกปกติธรรมดา
อืม
เฉยๆนะครับแต่ความรู้สึกที่มากกว่านั้นก็คือต้องขอบคุณสมาชิก
ครับ อืม
ครับที่ยังมองว่าเรายังสามารถทำงานได้อยู่
ครับผม
และก็ยัง มอบความไว้วางใจมาให้เราทำ
ครับ
นะครับประมาณนั้นครับ
ครับผมอันนี้ก็คือในเรื่องของความรู้สึกแต่ว่าอย่างแน่นอนว่า
ครับ
อ่าภาระหน้าที่ตรงนี้มันต้องมากับความรับผิดชอบด้วยตรงนี้ครับอยากจะให้พี่แก๊ปในฐานะที่เราเป็นนายกสมาคม
ครับ ครับ
คนใหม่เนี่ยพูดถึงในเรื่องของตัวนโยบายที่จะผลักดันในเรื่องของการทำงานของสมาคมที่เราจะพาสมาชิก ไปข้างหน้าใน
ครับ
ในช่วงสองปีข้างหน้า
ครับ
ว่าพี่แก๊ปจะมีนโยบายมุ่งไปทางไหนครับผม
ครับ คือ ในในในภาวะปัจจุบันและสถานการณ์ในอนาคตเนี่ยมันมันมันจะพูดในมุมของเราอย่างเดียวนี่ก็คงไม่ได้เลยนะครับมันต้องมีเครือข่ายที่ร่วมกันด้วย
อืม ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็น เกษตรกรอันนี้คือปัจจัยหลักประเด็นหลักเลยหัวใจสำคัญเลยครับแล้วก็
หัวใจสำคัญ
การดำเนินงานร่วมกันกับหน่วยงานภาครัฐ นะครับโดยเฉพาะกรมประมงอันนี้เราต้องต้องไปด้วยกัน ต้องไปด้วยกันนะครับมันก็อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ว่าทางเราเนี่ยอาจจะบกพร่องอะไรเงี้ยเราอาจจะบริการ วิชาการให้กับ เกษตรกรอาจจะได้ไม่ดีพออาจจะมองเห็นว่าตัวเลขกุ้งปีนี้ก็อาจจะไม่ได้มากตามที่เราคิดเอาไว้นะครับอันนั้นก็คือเป็นประเด็นหลักที่ว่าเราจะต้องทำยังไง ให้ผลผลิตกุ้งของเราเนี่ย มันมากกว่านี้ให้ได้ ในในในอัตราการเจริญเติบโตที่มันควรจะเป็น นะครับอีกฝั่งหนึ่งครับในการ ร่วมงานกับหน่วยงานภาครัฐนะครับไม่ว่าจะ ขอความอนุเคราะห์จากหน่วยงานภาครัฐโดยเฉพาะกรมประมงนะครับอันนี้คือขอความอนุเคราะห์ ในส่วนหนึ่งในส่วนที่เราพอมีกำลังพอที่จะช่วย หน่วยงานภาครัฐในบางประเด็นที่เราสามารถช่วยได้อันนี้เราต้องเกื้อกูลกัน
อ่า
ต้องเกื้อกูลกันครับสามภาคส่วนครับต้องไปด้วยกันในส่วนของสมาชิก จริงๆแล้วไม่มีอะไรมากครับเพราะว่าสมาคมการค้าปัจจัยเนี่ยก็อายุสมาคมก็ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้ว
ครับ
นะครับความรักใคร่ความสามัคคีในกลุ่มสมาชิกอันนี้เราดีกันอยู่แล้ว
ครับ
ครับอันนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ
ครับผมเอาละครับผมขออนุญาตฟันธงเลยว่าให้พี่แก๊ปฟันธงในภาคส่วนของเกษตรกรเนี่ยเราจะเน้นอะไรมากขึ้นในส่วนของสมาคมเพื่อที่จะช่วยเพิ่มผลผลิตกุ้ง
ครับ ครับ
ภายในปีหน้าเราจะเน้นเราจะเน้นไปทางทางด้านไหนเช่นในเรื่องของการส่งเสริมอะไรต่างๆบ้างหรือว่าช่วยเหลือเกษตรกรอย่างไรบ้าง
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
ครับ ทีม support ภายใต้ของสมาคมเนี่ยต้องเป็นทีมที่แม่นยำนะ แล้วต้องฉมังด้วย ต้องสามารถเป็นพี่เลี้ยงเป็นผู้ที่คอยแนะนำแล้วก็คอยเป็นผู้ที่นำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ดีนะ
อืม
ต้องที่ดี
อืม
ให้เขาแล้วเขาต้องสามารถแก้ปัญหาได้
ครับ
นะครับเขาต้องแก้ปัญหาการเลี้ยงให้ได้ครับจากที่ว่าได้ ไม่เยอะหรือว่าเสียหายเยอะ การได้ต้องมีมากขึ้นการเสียหายต้องลดลง
ลดลง
ด้วยการนำเสนอปัจจัยการผลิตที่ที่ต้องเปี่ยมด้วยคุณภาพจริงๆไม่ใช่แค่ปากพูดต้องต้องวัดผลได้ในเชิงคุณภาพแล้วบวกกับ
อ่า ครับ
ต้องกระตุ้นต้องระดม ทีมสนับสนุนในส่วนของการบริการวิชาการอันนี้ต้องมีมากขึ้นต้องมีมากขึ้นนะครับในรอบหนึ่งปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็บอกเราได้ดีแล้วนะว่าไอ้ที่ผ่านมาเราอาจจะ เราก็ไม่ได้เจ๋งพอ
อืม
พูดง่ายๆเพราะถ้าเราเจ๋งพอถูกไหมฮะ ผลผลิตเราต้องมามากกว่านี้นะ
ครับ
เราจะไปโทษหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง หรือโทษฝ่ายผู้เลี้ยง ไม่ได้
อืม
เราทุกคนที่อยู่ปฏิสัมพันธ์กันเนี่ยถือว่าเราต้องรับความผิดร่วมกันนะวันนี้เนี่ย วันนี้เนี่ยยัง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 ไม่ชอบนะพูดถึงนะยังไม่ใช่ความชอบนะ
ครับ
ใช่ไหมฮะตัวเลขออกมาอย่างนี้ไม่ใช่ความชอบนะอันนี้คือความผิดต้องช่วยกันรับความผิดแล้วก็ต้องช่วยกัน
ครับผม ก็แบ่ง <laughs> กระจายรับความผิดกันไป
ช่วยกันแก้กันใหม่นะครับในปีหกหก
ครับ ครับผม
ครับ
ก็คือเราเราเน้นเรื่องของตัววิชาการอยู่แล้วแล้วก็เรื่องของตัวสินค้าที่มีคุณภาพที่มันต้องตอบโจทย์
ครับ ครับ
ที่เรียกได้ว่าเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตให้ได้
ครับ
นะครับผมในส่วนนี้ที่เราต้องเน้นย้ำเลย
ครับ ครับ
นอกเหนือจากนี้ครับผมในเรื่องของในส่วนของตัวผู้ประกอบการเองหรือว่าสมาชิกของสมาคมเนี่ย
ครับครับ
ต้องมีการพัฒนาตัวเองหรืออัพอัปเกรดตัวเองยังไงบ้างครับพี่แก๊ปครับตรงเนี้ย
ครับ ครับก็ หลายๆเรื่องนะ
อืม
ครับ แต่ที่เราได้คุยไปแล้วว่าคุณต้องพัฒนาคุณภาพสินค้าใช่ไหม
อ่า
อันเนี้ยคุณต้องทำอยู่แล้วด้วยพื้นฐานการการการทำการค้าเนี่ยหนึ่งและสินค้าคุณต้องดีก่อน
ครับ อืม
นะครับสองเนี่ยระบบวิชาการคุณต้องแม่นมากขึ้นคุณต้องแม่นมากขึ้นครับ หน่วยงานใดสมาชิกบริษัทใดที่ว่าหน่วยงานวิชาการยังไม่เข้มแข็งนะครับอันนั้น ต้องต้องไปปรับในส่วนนั้นภายใต้สมาคมเนี่ยก็คือสนับสนุนสนับสนุนทั้งในเรื่องของ ความคิด
อ่า
ทั้งในเรื่องของการจุดประกาย
ครับ
นะครับให้มองเห็นตรงนี้เพราะเรายังเชื่อว่าการเลี้ยงกุ้งเป็นวิทยาศาสตร์
ครับ
การเลี้ยงกุ้งยังเป็นวิทยาศาสตร์ทุกอย่างมันสามารถตรวจสอบได้หมด
อืม
นะครับ วิชาการต้องเข้มแล้วการบริการต้องดีนะครับ
ตรงนี้คือเป็นสิ่งที่ทางเราเน้นย้ำเลยในการดำเนินงานปี
ครับ
หกหก หกเจ็ด สองปีข้างหน้าและในอนาคตน่าจะเป็นแนวทางนี้
ครับ ครับ ครับเป็นแบบนี้ครับ
ครับพี่แก๊ปครับ อีกประเด็นหนึ่งครับผมในเรื่องของที่ว่าเป้าหมายการผลิต ของทาง Shrimp Board ของเรา
ครับครับ
ปีหน้า สี่แสน ตัน ของเรามองว่าเราจะเป็นกำลังสำคัญในการเป็นเดอะแบกตรงนี้หรือเอาเอาไปด้วยกันดีกว่าพี่
ครับ ครับ
ตรงนี้เราเรามีความตั้งเรามีตั้งเป้าหมายว่าเราจะช่วยหรือว่ามีบทบาทยังไงในส่วนของตัวเข้าไปความสำเร็จในเรื่องของสี่แสน สี่แสนตันอาจจะไม่ถึงก็ได้แต่ว่าขอให้เพิ่มจากปีนี้ตรงนี้พี่แก๊ปว่า
ครับ
เรามี วิธีการหรือการที่ drive หรือขับเคลื่อนไปยังไงพี่
ครับ ครับ อันนั้นต้อง ต้องต้องช่วยกันแน่นอนเพราะว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ไอ้ที่ผ่านมาเราก็เป็น Shrimp Board อยู่ใช่ไหมฮะเราก็เป็นสมาชิกใน Shrimp Board นะครับ
ครับ
ถึง ปีหน้าเราก็ยัง ดำเนินการเป็นผู้นำองค์กรตรงนี้ต่อในส่วนของสมาคมการค้าปัจจัยก็คงต้องทำงานร่วมกับ Shrimp Board นะครับ ผม ผมให้เกียรติแล้วก็ให้เครดิตท่านประธาน Shrimp Board นะ
ครับ
ท่านอธิบดีกรมประมงท่าน เฉลิมชัย นะครับผมว่าท่านได้มุมานะแล้วท่านได้ทุ่มเทนะ ท่านได้ทุ่มเทอย่างมากในการที่จะขับเคลื่อนผลผลิตกุ้งเนี่ย ให้มันถึงเป้าหมายนะครับปีนี้เนี่ย ท่านได้ตั้งเป้าแล้วพวกเราก็สนับสนุนท่านเต็มที่ที่ สามแสนสองหมื่น
ครับ
นะครับส่วนปีหกหกเนี่ยเป้าของท่านก็คือ สี่แสนตัน
อืม
นะครับอันนี้เราก็สนับสนุนกันปกติเหมือนเดิมนะครับแต่ตัวเลขที่ผ่านมาเนี่ยที่เราทราบกันนะที่ สองแสนแปดหมื่น ตันใช่ไหมครับอันนั้นผมมองว่าเป็นตัวเลขที่เราได้ยินนะครับแต่อาจจะไม่ได้เป็นตัวเลขที่เป็นทางการนะครับผมในฐานะที่ว่า
ครับ
เป็นหนึ่งใน กรรมการร่วมนะครับ Shrimp Board ผมมองว่าตัวเลขที่จริงๆผมถ้า ที่ที่ที่ชัดเจนนะเราพูดที่ชัดเจนดีกว่าผมว่าเราต้องรอท่านประธาน
อ่า
ท่านอธิบดีกรมประมงนะครับซึ่งผมเชื่อว่าเดี๋ยว ได้จังหวะดีๆท่านท่านคงจะเล่าให้พวกเราฟังนะครับอันนี้ผมขออนุญาตกล่าวถึงท่านนะ
ครับผม อ๋อโอเคครับผม
นะครับผมว่าตัวเลขจากจากปากท่านนั่นแหละ
ครับ
ตัวเลขจากกรมประมงนั่นแหละครับจะเป็นตัวเลขที่ผมว่าชัดเจน
ครับ
ชัดเจนครับ
ครับก็เท่ากับว่าเดี๋ยวรอตัวเลขที่แน่ชัดอีกทีหนึ่งเพียงแต่ว่าไม่ว่าจะไม่ว่านโยบายจากทางนั้นมีอะไรที่ทำให้ให้เราที่จะขับเคลื่อนไปเนี่ยเราก็พร้อมTABAเราก็พร้อมที่จะช่วยตรงนี้ไปด้วยกัน
ครับ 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 ครับคือด้วยความเป็น ในอาชีพของเราที่ว่าเป็นเป็นเป็นหน่วยสนับสนุนเกษตรกรในเรื่องของปัจจัยการผลิต
ครับ
เราต้องทำหน้าที่เราให้ดีก่อน
อืมอืม
ก็คือเราผลิตอะไรเราขายสินค้า Product ตัวไหน ต้องบอกตัวเองว่าสินค้าเราเขาต้องใช้แล้วได้ผลนะ
ครับ
เขาต้องใช้แล้วได้ผลเราไม่ใช่พูดตามภาษาคนอยากจะค้าอยากจะขายว่าใช้ดีใช้ได้ผลแต่สุดท้ายพอใช้จริงแล้วมันไม่ได้ผลอันนั้นอย่าทำ
อืม
ครับอันนั้นไม่ดีไม่ไม่ไม่เป็นประโยชน์กับอุตสาหกรรมนะครับ
อืม
ท่านเกษตรกรเนี่ยไม่ได้ใช้สินค้าของพวกเราก็ต้องไปใช้สินค้าที่อื่นนะครับแต่เราต้องพยายามสร้างมาตรฐานว่าไอ้สินค้าจากพวกเราเนี่ยต้องเป็นสินค้าที่ใช้ได้ผลจริง
อืม
นะครับแล้วก็มีมาตรฐานนะครับต้องช่วยกันตรงนั้นครับ
ครับผมเพื่อความยั่งยืนของธุรกิจตัวนี้
ครับใช่ครับ
ให้เกษตรกร เขาอยู่ได้
ครับใช่ครับใช่ครับ
เราก็อยู่ได้นะพี่เนาะ ครับผมโอเคพี่แก๊ปสุดท้ายครับผม
ครับ ครับ
มีอะไรอยากจะฝากในฐานะที่เป็นเราเป็นนายกสมาคมผู้ค้าปัจจัยกับทางเกษตรกรหรืออุตสาหกรรมของเราครับผมเชิญครับ
ครับ ครับ ครับก็อยากจะให้ทุกภาคส่วนในอุตสาหกรรมครับ ให้ความไว้วางใจเราในฐานะเป็นส่วนหนึ่งของ supply chain ในฐานะเป็นผู้ที่สนับสนุนปัจจัยการผลิตนะครับขอให้ไว้วางใจแล้วก็เชื่อใจนะครับว่า เราเนี่ยด้วยความเป็นสมาคมเนี่ยเราจะ บอกแนะนำบริษัทสมาชิกนะครับให้ นำเสนอปัจจัยการผลิตที่ที่มีคุณภาพนะครับที่มีมาตรฐานที่ท่านนำไปใช้แล้ว ท่าน สามารถแก้ปัญหาให้ท่านได้ทั้งในเรื่องของการทำผลผลิตนะครับและท่านก็ สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ที่ กฎหมายรองรับนะครับมีสินค้าที่มีทะเบียนและก็อยากจะให้ท่านให้ความมั่นใจนะครับว่า สินค้า ที่ส่วนใหญ่ผมต้องพูดความจริงนะที่ส่วนใหญ่ที่ออกจากบริษัทสมาชิกนะครับก็ยังเป็นสินค้าที่เชื่อถือได้ในเรื่องของการปลอดสารต้องห้าม
อืม
นะครับก็ขอให้ความให้ท่านให้ความมั่นใจในส่วนของภาครัฐนะครับก็ขอให้ท่านมั่นใจครับว่าเราก็ยังเป็น ส่วนหนึ่งครับที่ว่าจะช่วยกันทำ ผลผลิตกุ้งปี ปีหน้าเนี่ยปีหกหกเนี่ย ให้ถึงเป้าหมายนะครับดังที่ท่านประธานชิมบอร์ดท่านอธิบดีเนี่ยท่านได้คุยเอาไว้นะครับเราก็ต้องเป็นหนึ่งในกำลังที่จะร่วมกันไปนะครับเราเป็นคนตัวเล็กตัวน้อยอาจจะไม่ใช่กำลังหลักนะครับแต่ในการทำงานของเราเนี่ยเราเข้าถึงเกษตรกรทั้งประเทศ
ครับ
ครับทั้งประเทศนะครับดังนั้น ในบางจังหวะในบางเวลาเนี่ยเราก็มีข้อมูลนะครับที่ที่ละเอียดแล้วก็ที่เด่นชัดนะครับที่สามารถ support หน่วยงานต่างๆได้
ก็เรียกได้ว่าเราสามารถใช้ข้อมูลตรงนี้เป็นประโยชน์ร่วมกันได้ทั้งหมด
ครับ ครับใช่ครับครับ
ครับผมก็ถือว่าอันนี้คือก็เป็น เสียงตอบรับนะครับคือเป็นทาง
ครับ
TABA ส่งเสียงมาแล้วว่าเราพร้อมนะครับผมปีหกหกในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมตรงนี้
ครับ ครับ ครับ
นะครับผมก็วันนี้ต้องขอบคุณนะครับพี่มานิต จิตรชุ่มหรือพี่แก๊ปนะครับผมนายกสมาคมการค้าปัจจัยการผลิตสัตว์น้ำในวันนี้มากๆครับขอบคุณครับพี่แก๊ปครับ
ครับ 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 ครับขอบคุณครับ ครับ